ช่วง Hashtag CookingClass วันนี้ค่ะ เรามีเมนูที่เรียกว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะคะ นั่นก็คือเมนูหอยเชลล์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเป็นหอยเชลล์ในซอสเนยกับมะนาวนะคะ ก็จะเป็นซอสเปรี้ยวๆ เค็มๆ หอมอร่อย ทีนี้เวลาเราใช้ผิวมะนาวนะคะ มือเบาๆ ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นสีเหลือง แต่ว่าถ้ามันเข้าไปถึงไอ้ตรงสีขาวๆ ที่เรียกว่า rind นั้นจะขม ทีนี้ถ้าสมมติอยากให้มันแห้งจริงๆเนี่ยนะคะ มาสลัดกับแป้งได้นิดนึง เราจะใช้เนยละลายเนยลงไปในกระทะนะคะ วิธีสังเกตนะคะเนี่ยค่ะพอถ้าสมมติมีน้ำออกมาจากหอยเชลล์เนี่ยแล้วมันเป็นน้ำขุ่นๆนั่นก็แปลว่ามันสุกดีแล้วนะคะแต่ถ้ายังเป็นน้ำใสๆอยู่ก็ต่ออีกนิด อย่างนี้เราจะเรียกว่า brown butter sauce นะคะ ก็คือเนยที่มีสีค่อนข้างเข้ม เรียบร้อยค่ะ หอยเชลล์ใน brown butter lemon